สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่กับโคตรคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ กับ เซตที่ผมเตรียมมาวันนี้แรงที่สุดแล้วนะครับ การ์ดจอตัวโหด RTX 3090 Ti CPU i9 12900KS นะครับ วันนี้ ขอพูดเป็นภาพรวมแล้วกันจริงๆ เราจะมารีวิวการ์ดจอตัว GALAX ตัวนี้แหละนะครับ แต่สิ่งที่หลาย ๆ อย่างถ้าสมมติคุณอยากจะเล่นเกมจริง ๆ นะครับ แล้วอยากจะดึง frame rate ออกมาให้ได้ประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย มันจะต้องมีหน้าจอที่ดี เช่นพวก G-Sync เอ่ยนะครับ พวกอะไรต่างๆ ที่มันจะทำให้มองเห็นได้ดีมากยิ่งขึ้น 360 เฮิรตซ์เนี่ย คู่กับการ์ดจอ 3090 Ti ที่เป็นแบบไซส์ Full HD ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบโอเคมากเลยนะ ถ้าสมมติคุณต้องการแบบรีด performance รีด frame rate เพื่อเล่นเกมแบบแนว FPS อ่ะนะผมว่ามันน่าจะสุดแล้ว การ์ดจอตัวนี้ครับ เป็นการ์ดจอ GALAX ตัวที่เรียกว่าแรงที่สุดในโลก จะใช้ว่ารุ่นนี้แรงที่สุดในโลกก็ไม่ได้ มันคือชิปเซ็ตที่แรงที่สุดในโลกและกัน 3090 Ti นะครับ เพราะว่า GALAX ถ้าตัวโหดจริงเนี่ย จะเป็นตัว Hall นะครับ Hall of Fame แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ CPU ตัวที่ เอ้ย ใช้ชิป GPU ตัวที่โหดที่สุดแล้วนะครับ แรมการ์ดจอตัวนี้นะครับ 24 GB ครับ มีพอร์ต HDMI Display Port นะครับ มี RGB Effect พัดลมเป็นแบบ 102 มิล 2 ตัว ตรงกลางเป็นแบบ 92 มิล 1 ตัวนะครับ ก็ถือว่าโหดจัด ในกล่องครับก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นขาตั้งจอการ์ดจอนะครับเขาจะมีขาตั้งการ์ดจอมาให้ด้วยภายในกล่องของตัว GALAX ตัวนี้นะครับ มีมาให้นะครับ มีมาให้ด้วย 1 ตัว และก็จะมีในส่วนของตัวสายที่เอาไว้ sync ไฟนะครับสำหรับใครที่แบบว่า ทำคอมพิวเตอร์ให้มีไฟ RGB นะครับ ARGB อะไรต่างๆ แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ จะมีให้เอาไป sync กับเมนบอร์ดได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ผมไม่ได้เอาไอ้นี่ไว้ ผมเอาออกมาจากกล่องไว้นะครับ มันจะเป็นสายไฟนะครับ ที่แปลงหัวให้เป็นแบบ 12 pin นะครับ 8 pin 3 หัวให้เป็น 12 pin 1 หัวนะครับ อันนี้ก็คือที่เขามีมาให้ภายในกล่อง 1 เส้น ซึ่งผมไปเตรียม standby เอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นในส่วนของตัว การ์ดจอ ใหญ่อลังการ นี่ครับ นี่คือการ์ดจอตัวที่วันนี้เราจะมาขับประสิทธิภาพกันนะครับ กับการ์ดตัว GALAX GeForce RTX 3090 Ti ครับ การ์ดตัวนี้พัดลมอย่างที่บอกเป็นเอกลักษณ์เลย 2 ด้านข้างใบใหญ่ตรงกลางใบเล็กนะครับ แล้วก็ทิศทางในการหันเนี่ยจะเห็นว่า หันไปทางเดียวกันหมดเลยนะครับหันไปทางเดียวกัน แสงไฟ RGB มีจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้ก็คือสว่างมากแล้วก็จัดจ้านมากนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวการ์ดตัวนี้เนาะแล้วก็ด้านบนครับอย่างที่ผมบอกไปตัว RTX นะครับ 3090 Ti เนี่ยทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับเขาจะโดนบังคับใช้งานเป็นแบบ 12 pin แล้วนะครับ จริงๆมันคือ 16 pin แหละเนี่ยมันจะมี 4 pin ด้านบนนะครับแล้วก็การ์ดตัวนี้รองรับการ sync ไฟ RGB ต่างๆ everything ทั้งหมดนะครับแล้วก็หนึ่งอย่างที่ผมยังไม่เคย test เลย เคยมีใคร test ป่ะผล test ต่างประเทศก็ได้ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะครับกับไอตัวพอร์ต SLI เนี่ยคืออะไรหรอ SLI เนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ให้การ์ดจอ run ได้ 2 ใบนะครับเซตนี้อาจจะยังไม่แรงที่สุดนะครับถ้าสมมติคุณเอาไปต่อ SLI อาจจะแรงกว่าก็ได้เนาะอ่ะด้านหลังครับการ์ดจอตัวนี้ก็จะมีแผ่น backplate ที่เรียกว่าใหญ่ยาวมากนะครับใหญ่ยาวนะครับตัวด้านล่างตัวนี้ก็จะมีการเจาะให้ลมมันสามารถเป่าทะลุผ่านได้ด้วย นี่ยังคงมีมาให้นะครับที่ตัวนี้รูมันเล็กนะครับเพราะว่า PCB มันค่อนข้างยาวนะครับ PCB เขายาวถึงจุดตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวการ์ดเนี่ยมันก็จะมีแบบแหว่งเว้าไว้นะครับแหว่งเว้าไว้ตรงนี้ แต่จุดหนึ่งที่แอบสังเกต มีสวิตช์ jumper ด้วย เอาไว้ทำอะไรอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับมีสวิตช์ jumper ด้วยไว้ทำอะไรอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับเขามี jumper on off 1 2 3 4นะครับผมเป็นสวิตช์ jumper เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว พอร์ตการเชื่อมต่อครับ พอร์ตตัวนี้ครับการ์ดจอนะครับเขาจะมี Display Port 3 พอร์ตครับ HDMI 1 พอร์ตครับพร้อมกับรูระบายความร้อนโคตรใหญ่ครับและคุณลองดูดีๆนะการ์ดใบนี้นะไม่ต้องมานั่งเดาแล้วว่ามันกิน2สล็อต2สล็อตครึ่ง3สล็อตนะครับเขาให้ตัว backplate 3สล็อตมาเลย1 2 3โคตรใหญ่3สล็อตใหญ่มากนะครับแล้วก็ตัวการ์ดนะฮะถ้าเราดูดีๆเนี่ย สูงมาก คือแบบ สูงขึ้นมาอีกนิ้วหนึ่งได้นะครับสูงขึ้นมาอีก1นิ้วคือแบบเป็นการ์ดที่ใหญ่มาก โคตรใหญ่นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัว heat pipe นะครับ heat pipe ด้านหลังตัวนี้มีมาให้6เส้น เห็นไหมครับ heat pipe 6เส้นใหญ่มากหนามากแล้วก็มีน็อตยึดนะครับสำหรับเอาไว้ค้ำการ์ดจออะไรต่างๆก็ยังคงมีมาให้ครบๆนะครับลองเปิดเครื่องให้ดูไฟ สว่างจ้าซะเหลือเกินนะครับผมสำหรับการ์ดตัวนี้ ชวบ นี่เลย RGB เต็มๆแล้วก็มันยังมีเทคโนโลยี NVIDIA Reflex ด้วยนะมีใครรู้จัก เทคโนโลยี NVIDIA Reflex ไหมครับ มันจะต้องเสียบเมาส์ เข้าไปที่หน้าจอ มีใครรู้เรื่องนี้ไหมเอ่ย ว่าถ้าสมมติคุณอยากจะเล่นเกมให้ได้โหดที่สุด ดีที่สุด latency ต่ำที่สุด คุณต้องเสียบเมาส์เข้าไปที่หน้าจอ มีใครรู้ไหมครับ มันมีเทคโนโลยีหนึ่งที่เรียกว่าในไทยโดนพูดถึงน้อยมาก แล้วก็คนไม่ค่อยรู้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ย คุณจะต้อง เสียบเมาส์ ไปที่หน้าจอ ห้ามเสียบเมาส์เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทาง NVIDIA มีมาให้นะครับ หลายๆคนยังไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยหน้าจอคุณจะต้องรองรับนะครับ อย่างเช่นหน้าจอรุ่นนี้ รองรับ NVIDIA Reflex นะครับ NVIDIA Reflex นะครับ คุณเห็นพอร์ตตัวนี้ไหมครับ พอร์ต USB เนี่ย มันจะมีรูหลายรูมากๆนะครับ มันจะมีรูหลายรูมากๆ แต่ที่ตัวจอเนี่ย มันจะมีรูปเมาส์อยู่หนึ่งรูปครับ คุณเห็นพอร์ตสีเขียวนี่ไหมครับ พอร์ตสีเขียวนี้คือเป็นพอร์ตที่ออกแบบมาไว้เพื่อสำหรับการเสียบเมาส์ นะครับ มันเอาไว้เสียบเมาส์โดยเฉพาะ ไม่ได้ออกแบบไว้ผลิตเพื่อเสียบอะไรนะแฟลชไดรฟ์เอยเสียบนู้นเสียบนี้เสียบนั้นนะครับ เอาไว้เสียบเมาส์โดยเฉพาะ ทำไมต้องเสียบเมาส์ที่หน้าจอนะครับ NVIDIA ครับเขาออกเทคโนโลยี NVIDIA Reflex ออกมาครับ NVIDIA Reflex คืออะไรนะครับ NVIDIA Reflex ก็คือจะช่วยลดในเรื่องของ latency เมาส์ครับ แทนที่เมาส์เนี่ยจะต้องส่งผ่านเข้าไปที่เลนส์เมนบอร์ดเข้า CPU ประมวลผลออกไปที่การ์ดจอเพื่อเข้าไปที่หน้าจอแสดงผลภาพนะครับ อะไรต่างๆที่มันต้องวิ่งแบบเป็น loop เยอะมากนะครับ NVIDIA เขาใช้วิธีอย่างนี้เลยครับ เสียบเมาส์เข้าไปที่หน้าจอครับ แล้วก็เหมือนส่งเข้าไปที่การ์ดจอเลย เพื่อเวลาภาพเห็นปุ๊บคลิกปั๊บข้อมูลจะวิ่ง ตรงทันทีทำให้ latency เมาส์เนี่ยที่แบบว่ามันต่ำอยู่แล้ว เช่นอาจจะ 5 millisec เหลืออยู่ 0.1 millisec ชนะแค่เนี้ย เร็วกว่าแค่เนี้ย แต่มันทำให้ผลการชนะชนะได้นะครับ คือเซตวันนี้มันเป็นเซตที่ผมบอกได้เลยว่า เพื่อเกม e-sport แล้ววันนี้ผมจะไม่ได้มานั่ง test นะครับ เล่น Call of Duty Warzone ได้กี่เฟรม เล่น PUBG ได้กี่เฟรม เล่น SCUM ได้กี่เฟรม เพราะเครื่องเนี้ยมันเกินที่จะต้อง test เกมว่ามันเล่นได้อะไรขนาดนั้นแล้ว วันนี้ผมจะมา test Apex Legends ผมจะมา test Valorant ผมจะมา test Rainbow Six เป็นเกมสาย e-sport ล้วนๆนะครับ อันนี้แหละสิ่งที่วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันนะครับ ลอง Valorant ก่อนเลยกับเกม Valorant นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู มาแล้ว frame rate นะครับที่ทำออกมาได้เนี่ยนี่ผมให้ดูก่อนนะครับ Full Screen Full HD นะครับผมแล้วก็ Graphic Quality นะครับอันนี้ผมปรับเป็น Low ทั้งหมดนะครับต่ำสุดเพื่อที่จะเน้นในเรื่องของตัว Frame Rate นะครับผมแล้วก็เปิดพวกฟังก์ชัน Everything อะไรต่างๆ ครบทั้งหมดเลยนะครับผมเปิดครบทั้งหมดนี่เพื่อที่จะให้ frame rate ได้สูงสุดนะครับ Max Frame อะไรต่างๆ NVIDIA Reflex เปิดเพื่อลด latency นะครับเฟรม600 โอเค ภาพมันลื่นมาก มันดูนุ่มมากเห็นไหมเวลาผมสะบัดเนี่ยจะไม่มีอาการภาพฉีกขาดเลย ไม่มี tearing ของภาพ อ้าว ไม่มีอาการ tearing ของภาพเลยนะครับ เพราะอะไรครับหนึ่งเลยคือ frame rate ที่เขาทำออกมาได้ครับ 500 กว่าเฟรม หน้าจอ 360 เฮิร์ตซ์มี G-Sync เปิดเอาไว้ครบๆเลยนะครับ จริงๆ ถ้าสมมติคุณอยากจะเล่นให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ผมแนะนำให้เปิด V-Sync ครับ เปิด V-Sync ไว้ครับ ให้ frame rate มัน sync ดีที่สุด ทำไม V-Sync ล็อกแค่ 320 เฟรมวะ มันควรต้อง 360 เฟรมดิ เวรกรรม เปิด V-Sync แล้วได้แค่ 320 เฟรมนะครับ FXAA มีคนบอกให้ปิดไปเลย อ่ะ ลองปิดให้ดู แต่เท่านี้ภาพก็ smooth ไม่เกิดอาการ tearing นะครับ เพราะว่าหน้าจอสามารถแสดงผลทัน frame rate ได้นะครับ ยังถือว่าไอ้นี่ทันอยู่นะครับ เกม Valorant ครับ โอเลยนะ ภาพถือว่าลื่น เพื่อนๆมองออกไหมว่าภาพมันลื่น เนี่ยมันจะไม่มีการ tearing เลยครับ ปิด FXAA แล้วครับ อ๋อโดนยิงตายนะครับ มาแล้วถ้าสมมุติเล่นแบบกราฟิกโหดๆล่ะ เปิดแบบเต็มสูบ ผมเปิด V-Sync ด้วยนะครับ ลบรอยหยักด้วยนะครับ 16x เปิดให้หมดนะครับ เอาครบๆเลย ลองดูถ้าปรับสุดกับ setting นี้เล่นเกม Valorant นะครับ สามารถเล่นได้ขนาดไหน เนี่ย เอาตรงๆนะ ถามหน่อยเวลาเล่นเกมจริงๆเนี่ย มีใครเปิดฟังก์ชัน V-Sync ไหมครับ มีใครเปิดฟังก์ชัน V-Sync ไหมจริงๆมันเป็นฟังก์ชันที่ดีมากเลยนะ ถ้าสมมติคุณไม่บ้าตัวเลข frame rate เนี่ยครับ เปิด V-Sync frame rate ลดลงจริงนะครับ แต่มันจะทำการ sync กับตัวเฮิร์ตหน้าจอให้แสดงผลได้ ไม่มี tearing ไม่มีอาการภาพฉีกขาดนะครับ แล้วก็ภาพมันจะ smooth มากกว่า คือเอาตรงๆนะ ให้ผมเล่น 360 เฟรมอย่างเงี้ย กับเล่น 500 กว่าเฟรมอ่ะ ผมเปิด V-Sync นะครับ อันเนี้ยภาพจะ smooth ที่สุด เนี่ยภาพจะดูนิ่ง ไม่มีอาการสั่นเลยนะ เนี่ย นี่ขนาดถ่ายผ่านกล้องนะเนี่ย ผมเปิดตลอดนะครับ ถ้าสมมติเวลาผมเล่นเกมนะครับ แนะนำให้เปิดไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าเฟรมมันจะต่ำ แล้วมันจะลื่นไม่ลื่น ต้องเปิดไม่เปิดเลยไม่ได้ใช่เนี่ย tearing หายไปหมดเกลี้ยงเลย ลื่นกว่านิ่งกว่าครับ เนี่ยคือเซตเล่น e-sport แบบของแท้เลย มัน smooth เกินไปจริง smooth มากอ่ะเนี่ยผมลองเลื่อนให้ดู ภาพไม่มีขาด ไม่มีขาดจริงๆครับ และคุณลองดู frame time 3 millisec 3 millisec อะภาพคือนิ่งแบบ นี่ถ่ายผ่านหน้าจอ สุดจริง อ่ะ Valorant ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองต่ออีกเกมหนึ่ง Apex Legends อีกหนึ่งเกมครับ เป็นเกมที่เรียกได้ว่าสาย e-sport สายปั่นเฟรม สายที่แบบ smooth ต้องใช้คู่กับจอ G-Sync นะครับ ครบทุกค่าเนี่ยมา โอ้ยกิเลสกัดกินหัวใจ ภาพนิ่งเกิน คือแบบ YouTube รองรับแค่ 60 เฟรมครับ ใช่ YouTube อ่ะมันจะรองรับแค่ 60 เฟรมนะครับ แต่ผมกล้าพูดจริงๆว่า เพื่อนน่าจะมองเห็นต่อให้เป็นการถ่ายผ่านตรงเนี้ย มันน่าจะแยกแยะออก คือมันไม่มีอาการ tearing ของภาพเลย ปกติอะเวลาถ้าขยับเมาส์ไวๆนะครับ มันจะเกิดอาการภาพซ้อน ถ้าเล่นจอพวก 60 เฮิร์ตซ์ยังไงก็เห็น 144 เฮิร์ตซ์แทบจะไม่มี 240 เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนี่ผมแยกไม่ออกแล้วนะครับ 240 กับ 360 เฮิร์ตซ์ตรงๆ แยกไม่ออก แต่เมื่อกี้ภาพคือดูลื่นและ smooth มากๆนะครับ กับเซตตัวนี้ เราจะเล่นเกมพวกนี้ต้องเน้นภาพ smooth นะครับ มา กับเกม Apex ครับ Full Screen Full HD นะครับผม VSync เอาเป็น Adaptive นะครับ NVIDIA Reflex เปิดเพิ่ม Boost ด้วยนะครับ แล้วก็กราฟิกต่างๆ ผมปรับสุดไปเลย เน้นลื่นสวย smooth กับเกม Apex ลองดูครับ เฟรมตกเลยครับ เฟรมหายเลยจาก1,000เฟรมเหลือแค่ 270 เฟรม เดี๋ยวลองดู เฮ้ยจริงๆนะ ถ้าสมมติใครเป็นสายแบบพวกปั่น frame rate ใครแบบต้องเป็นสายเกมแนวแบบบ้าเฟรมอ่ะ ผมมองว่าเซตเนี้ย แม่งเป็นเซตที่ลงตัวที่สุดแล้ว การ์ดจอรีด frame rate ได้โหด CPU โคตรเหลือนะครับ มาตีบวกกับจอโหดอีก คือบางคนเนี่ยลืมเรื่องของจอไป เน้นการ์ดจอ over เน้น CPU over แต่ใช้จอธรรมดา ไม่มีผลนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับจอด้วย ถ้าสมมติคอมคุณดี แต่จอคุณไม่สามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ ก็เท่านั้นน่ะ ผมใช้คำพูดงี้ดีกว่า ก็เท่านั้นนะครับ คือจะพูดว่าอะไรเนี่ย อารมณ์เหมือนมีรถแรงๆอ่ะ แต่ยางไม่ดีอ่ะ เหมือนที่ผมเนี่ยมีม้าไม่ลงล้อ ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ได้แค่นั้นนะครับ แรงจริงแต่วิ่งไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันแรงจริง แต่ยิงไม่โดนเพราะมองไม่เห็นมองไม่ทันเพราะหน้าจอไม่เทพ จอเป็นอีกหนึ่งสิ่ง หาเลยถ้าสมมติใครแบบต้องการปั่นเฟรมขนาดนี้นะครับ Valorant ครับ ปรับสุดทุกอย่าง ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 200 กว่าครับ อาจจะเป็นเพราะในส่วนของตัวนี้ที่ผมเปิด หนัก มันก็เลย กิน frame rate เยอะผมขอลดลงมานิดนึงแล้วก็ลบรอยหยักผมขอแค่ 4x พอแล้วกันมันจะได้เฟรมสูงขึ้นอีกนิดนึง ไป โดดครับ ไปครับ ภาพก็จะดูลื่นไหล smooth เลยครับ Apex ทำไมผมไปพูด Valo อีกอ่ะ Apex เบอร์เกม Apex กับ Valo ครับ Apex เกมนี้ Apex นี่เลย Apex 300 เฟรม ทำไม test Valo พูด Apex test Apex พูด Valo อะเมาช่วงนี้ เนี่ยภาพถือว่า smooth และนิ่งมาก เห็นไหมครับ ภาพมันดูนุ่มและ smooth อะผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอะเนี่ย ภาพมันดูนุ่มและ smooth มาก ดูดิเนี่ยอะสมมติผมจะมองที่แท่นตัวเนี้ยคุณเห็นตัวนี้ใช่ไหม เห็นแท่นตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแท่นตัวเนี้ยก้อนตัวเนี้ยต่อให้ผมจะโยกไปไวขนาดไหนผมก็ยังสามารถมองเห็นก้อนตัวนี้ได้ชัดก้อนนี้นะที่ผมวงไว้อยู่นะครับที่มันเป็นก้อนสีแดงด้านบนสีขาวด้านล่างนะครับเนี่ยให้ผมโยกยังไงก็แล้วแต่เห็นไหมภาพมันจะไม่มี tearing ภาพมันจะไม่มีการขาดเลยครับยังสามารถมองเห็นไอ้ก้อนนี้ได้ชัด เห็นนะ โหนี่สับไวแบบโคตรขนาดนี้เล่นจริงแม่งไม่มีใครนั่งสับขนาดนี้หรอกนี่แหละคือความ smooth ที่จอ G-Sync กับเฟรมโหดๆทำได้ครับ เบลอเบลอนอนดึก เนี่ยเห็นหมดเลย เห็นแล้วอยากเล่นเลยโคตร smooth smooth ปรูด300 เฟรม มันตันเฟรมไว้ที่300มั้ง M Apex ประมาณนี้กับเกม Apex เดี๋ยวไปลองอีกเกมหนึ่งครับ ลองอีกเกมหนึ่งดีกว่าเป็นเกม Rainbow Six Rainbow Six ดีหน่อยมี โหมด Benchmark นะครับ ปรับสุด Ultra ลบรอยหยักสูงสุดนะครับผมอันนี้คือปรับสุดหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของนี้ Full Screen Full HD 360 Hz ปรับสุด VSync ปิดลอง Benchmark ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับเกม Rainbow Six ลองดูกัน 550 560 เฟรม และดูความ smooth ของภาพด้วย โห smooth จริง ตอนนี้นะครับ เครื่องนี้กินไฟที่ 600 วัตต์ครับ เครื่องกินไฟที่ 600 วัตต์ ผมลืมให้ดูวัตต์การกินไฟเด้อ600 วัตต์นี่คือมีหน้าจอ อ๋อ หน้าจอไม่รวมนะครับ อันนี้บอกก่อนหน้าจอไม่รวม เครื่องเพียวๆครับ 600 วัตต์ ถ้าหน้าจอด้วยน่าจะเป็น 700 วัตต์โอ้ ประมาณ600วัตต์ประมาณ600วัตต์ตอนนี้ ลื่น smooth อยากให้ดูค่าตัวนี้ครับ ค่าตัวนี้สำคัญสุดสำหรับเล่นเกม พวกนี้ถ้าลองไปสังเกตดูเวลาผมรีวิวการ์ดจอตัวแบบ ไม่ถึงหมื่นหรือต้นต้นหมื่น frame time อ่ะจะอยู่ประมาณหลักสิบ อันนี้เหลือหลักหน่วย frame time ต่ำมากทำให้ภาพมันแบบ smooth และลื่น ไม่มีอาการ lag frame time โคตรต่ำ 1.3 1.8 frame rate เฉลี่ย Rainbow Six 626 เฟรม เฟรมต่ำที่สุด 460 เฟรม สูงที่สุด 879 เฟรมนะครับ ขอย้ำนะครับ นี่คือปรับ ultra ปรับสูงสุดแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ ใครที่แบบว่าอยากจะสุดทุกๆด้าน ที่สุดของที่สุดนะครับ 3090 Ti กับจอ G-Sync สักหนึ่งตัว แล้วผมบอกได้เลยว่าเกมที่คุณเล่นอยู่แนว e-sport แนวปั่นเฟรมทุกอย่างเนี่ย สุดแบบสุลต่านแน่นอน ลื่นโคตรๆครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ